พี่นานทำอะไรอ่ะ พี่นานทำอะไร บันทึกวิดีโออยู่ไม่ต้องเก๊กหล่อขนาดนั้น
นึกว่าถ่ายรูป ที่ถ่ายรูปแล้วไม่หล่อเลย
พี่โอหลับแล้วเหรอ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรเอ่ย
ฮะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรเนี่ยเคโล
เฮโร
ชื่ออะไรเหรอ
คนนี้สวยจังเลยชื่ออะไรคะ
พัทยาค่ะแต่ไม่ท้อง
อะไรนะยังไม่ท้องใช่ไหมไม่ได้กินเบนโลสิ
ใช่ไม่ได้กิน
นี่ขนาดไม่กินไมโลแล้วเนี่ย
ชื่ออะไร
ฮะทำอะไรอ่ะไม่เอาเถอะ
ชื่ออะไรคะ
ตายยัดแล้ว
ชื่ออะไร ทำไมต้องเขินด้วย สวยนะ คนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อเสกครับ
อ้าวตายแล้ว
เป็นคู่ขาพิเศษ
เสกเป็นเสียงเสียง
ถ่ายคลิปวิดีโอไปลงเน็ตเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกเน็ตแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้
อย่าทำง่วงอยู่
แล้วที่เหลือหายไปไหนเนี่ย เราเอามะม่วงที่ไหนมากิน
ไปถ่ายคลิปวิดีโอ
คนนี้ชื่ออะไร ชื่ออะไรเอ่ย ชื่ออะไรคะ
ชื่อพุ้นค่ะ
ชื่อคุณนี่ชื่อปอนะคะ
ถ่ายสวยๆผอมๆ
กำลังอัด
เอาพี่ก้องเรื่องนี้ได้เปล่า
เอาสวยๆผอมๆ
ชื่ออะไรอ่ะ
มาแล้วเขาบอกสวยหน่อยมาเลย
ถ่ายยัง
อะไรนะ
เขาบอกจะถ่ายสวยๆเลยมาเลย
อ๋อวิดีโอคลิปเหรอ
ใช่
ใช่
เอาถ่ายเดี่ยวๆมาครั้งหนึ่งเดี๋ยวส่งมาใหม่
แล้วส่งได้ป่ะ นี่มาอะไรโซนี่หรือว่าซัมซุง
ไอโมบาย
ไอ้โบบาย
ก็